ดูครับ ท่านผู้ชมต้อมสุรเดชจะพามาดูอะไรนี่ นี่นะครับหนึ่งต้นนะครับห้าสายพันธุ์ตัวที่เสียบติดไปแล้วนะครับมีแดงปัตตานีนะครับแล้วก็แดงสามแล้วก็เอามาเสียบซ่อมอีกนะครับนี่ ตัวนี้เป็นอยุธยาสามตัวนี้เป็นหงจ้นสือ แล้วก็ตัวนี้เป็น อ่าศรีสะเกษสองนะครับครบจบทีเดียว สวัสดีครับต้อมสุรเดชอีกแล้วนะครับนึกอะไร ออกก็ทำไปนะครับวันนี้ ทนานจะมาเสนอนะครับนี่นะครับเป็นกิ่ง กิ่งตอนนะครับของไอ้เจ้าวิวมองนะครับเป็นกิ่งที่มีสาขาสวยเลยทีเดียวก็มาจับเสียบยอดเสียบยอดที่ติดไปแล้วนะครับนี่กำลังกำลังจะแตกยอดนะครับเห็นไหมครับนี่ กำลังจะแทงยอดออกนะครับตัวนี้เป็นปัตตานีนะครับเขียนไว้ชัดเจนนะครับ กิ่งชี้มาทางนี้นะครับเป็นกิมจูแดงสามนะครับ แต่บังเอิญกิ่งนี้ที่เสียบไปนะครับ เป็นปาปิยองนะครับเขาเขาหักไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำใหม่นะครับ เป็นนี่เลยนะครับนึกอะไรไม่ออกก็เอามาเสียบเลยนะครับ อยุธยาสามนะครับ นี่เป็นศรีสะเกษสองจะเสียบใส่ตรงนี้เลยนะครับเป็นสี่สายพันธุ์ห้าสายพันธุ์ในต้นเดียวเลยนะครับทีเดียวจบ มาไปดูกัน ครับ ผมจะเอาอ่า อยุธยาใส่ตรงนี้ ศรีสะเกษใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้คิดก่อนอีกยอดหนึ่งคิดก่อน เริ่มกันเลยเริ่มกันเลย ก็จะพันไว้ก่อนนะครับ นี่ได้มาแล้วเป็น ศรีสะเกษสองครับ ต่อไปนี่จะเป็น ตรงนี้นะครับจะเป็น อโยธยาสามนะครับ นี่คิดก่อน ก็ ระวังยอดเก่าหักด้วยนะครับ หักไปก็เสียดายแย่นะครับที่ติดแล้วนะครับ ที่ติดที่งอกแล้วนะครับ เป็นแดงสามกับปัตตานี ก็จะปลูกเป็นแฟนซีให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่สี่สายพันธุ์แล้ว เหลืออีกหนึ่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวเอาหงจ้วนใส่เลยดีกว่า ครบจบทีเดียวเลย มองเห็นไหมเอ่ย ผมก็ไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นมุมกล้องเลย ก็ได้เสร็จแล้วครับสี่สายพันธุ์เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งใส่ตรงนี้ หงจ้วนใส่ อันนี้น่าจะต้องติดป้ายแล้วครับ มองเห็นไหมครับนี่ครับ หนึ่งต้นห้าสายพันธุ์ มีสายพันธุ์อะไรบ้างไปทวนดูนะครับนี่ครับแดงสาม ตัวนี้ แดงปัตตานี ตัวนี้หงจวนสือ ตัวนี้อยุธยาสาม ตัวนี้ ศรีสะเกษสองโอเคครับครบจบที่เดียวครับ ดูรากเน้นๆฟูๆ เนี่ยปุ๋ยเพิ่งใส่ไปนะครับ ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ดครับ